บทที่ สามร้อยแปดสิบห้า สตไอกเกอ ห้าห้า ตอนนี้คุณจะฆ่าฉันเหรอ ใครกันที่เรียกฉันว่าพี่ชายในเมื่อมีประโยชน์ เมื่อมีผลประโยชน์ฉันลืมคุณไปแล้วเหรอ ลองคิดดูเองสิระหว่างเราสองคนใครคือสุนัขตัวจริง เมื่อมาถึงจุดนี้จักรพรรดิสุนัขโกรธมากมันแยกเขี้ยวฟันและดูดุร้าย วังหมางพูดไม่ออกตอนนี้ชายคนนี้ไม่สามารถเอาชนะเขาได้ด้วยกำลัง เขาต้องการทุบตีเขาด้วยคำพูด หวังหอมั่งต่อต้านการบีบคอจักรพรรดิสุนัข และถามว่าคุณรอดมาได้อย่างไรจนถึงตอนนี้ คุณไม่รู้หรือว่าเราต้องระวังเมื่อศัตรูแข็งแกร่งกว่าเรา เมื่อได้ยินสิ่งนี้จักรพรรดิสุนัขก็พูดอย่างเย็นชา ฉันไม่มีนิสัยโค้งคำนับผู้แข็งแกร่ง ฉันทำทุกอย่างที่ฉันต้องการมาตลอดชีวิต ทำไมฉันต้องสนใจว่าคนอื่นคิดอย่างไร หวังหอมั่งพูดไม่ออกขณะที่เขามองดูจักรพรรดิสุนัขที่เงยหน้าขึ้นอย่างภาคภูมิใจ ความจริงที่ว่ามันรอดมาได้จนถึงตอนนี้ถือเป็นปาฏิหาริย์โดยพื้นฐานแล้ว อย่างไรก็ตามแวงมังขี้เกียจเกินกว่าจะเสียลมหายใจให้กับผู้ชายคนนี้ เขาพูดอย่างดุเดือด หยุดติดตามฉันไม่งั้นอย่าโทษฉันที่ไม่สุภาพ หลังจากพูดเช่นนี้หวังหมางก็มีรูปร่างใหญ่โตและทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยมีปีกแปดปีกอยู่บนหลังของเขา อย่างไรก็ตามหวังหอม่างไม่ได้สังเกตว่าจักรพรรดิสุนัขยังคงติดตามเขาอยู่ แม้ว่าจะอยู่ในระยะไกลก็ตาม ในเวลาเดียวกันขณะที่เขารีบเดินทางไปแวงมังพึมพำ ระบบหนึ่งเลือกภารกิจสาม ติง ยินดีด้วย โฮสได้เลือกตัวเลือกภารกิจสำเร็จแล้ว กรุณาทำภารกิจให้สำเร็จโดยเร็วที่สุดเพื่อรับรางวัล เฮ้อ เขาหวังว่าเขาจะสามารถฆ่าเทพท้องถิ่นได้ภายในกรอบเวลา ไม่เช่นนั้นเรื่องต่างๆจะกลายเป็นปัญหา ที่ถูกกล่าวว่าเขาค่อนข้างมั่นใจในความสามารถของเขาที่จะเติบโตแข็งแกร่งเพียงพอภายในเวลานั้น สิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้คือช่วยพ่อของเขาตั้งหลักแหล่งหลังจากวันสิ้นโลก หลังจากนั้นเขาจะสามารถคิดหาวิธีที่จะทำภารกิจให้สำเร็จและแข็งแกร่งขึ้นได้ สิบนาทีต่อมาหวังหอม่างก็มาถึงเมืองหยางกุ้ย ในเวลาเดียวกันเขาก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของจักรพรรดิหินและคนอื่นๆในป่าดังนั้นเขาจึงไปพบพวกเขา ผู้เชี่ยวชาญ ในป่าจักรพรรดิปีศาจทักทายหวังหอม่างด้วยความเคารพ ไปกันเถอะ เรื่องนี้ได้รับการตัดสินแล้วมากับฉัน ด้วยการพยักหน้าเล็กน้อยแวงมังก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าอีกครั้ง ตามมาด้วยจักรพรรดิปีศาจ ในเวลาเดียวกันจักรพรรดิสุนัขที่ติดตามหวังหอม่างจากระยะไกล ก็ต้องตกตะลึงเมื่อเห็นฉากนี้ เป็นไปได้ไหมที่ชายคนนี้ปราบจักรพรรดิอสูรทั้งสี่จากเขตชายแดนใหม่ ช่องว่างระหว่างเราเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จักรพรรดิสุนัขพึมพำกับตัวเองอย่างฉุนเฉียว ในขณะเดียวกันเขาก็ยิ่งมีความมุ่งมั่นมากขึ้น เขาต้องหาสาเหตุที่ทำให้วังหมางมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะนี้แวงมังมาถึงบ้านของพ่อของเขาเพียงเพื่อพบว่าพ่อของเขาไม่อยู่ ในทางตรงกันข้ามพ่อของเขาอยู่ในเมืองยี่ซุนซึ่งเป็นที่ที่ค่ายฐานของเขามีกองกำลังนับหมื่นที่พ่อของเขาคัดเลือกมา เมื่อทำอะไรไม่ถูกแวงมังทำได้เพียงหันหลังกลับและเดินทางไปยังเมืองอีซุน เมื่อไปถึงที่นั่นเขาก็ขยายขนาดฐานทัพทหารอันกว้างใหญ่ด้วยความประหลาดใจ แม้ว่ามันจะดูเรียบง่ายและหยาบแต่ก็ยังมีขนาดใหญ่พอที่จะรองรับคนนับหมื่นได้ มีเต็นท์อยู่ทั่วฐาน ในไม่ช้าวังหมางก็ตามหาพ่อของเขาพบ พ่อของเขายืนอยู่ท่ามกลางสายฝนโลหิตและตะโกนสั่งลูกน้องพร้อมกับเจ้าอ้วนตัวน้อย เขาแปลงร่างเป็นมนุษย์อย่างรวดเร็ว ในขณะที่จักรพรรดิหินและคนอื่นๆย่อตัวลงและตามหลังอย่างใกล้ชิดเหมือนผู้ใต้บังคับบัญชาที่ภักดี ลูกชาย คุณอยู่ที่นี่ คุณพ่อหวังซึ่งกำลังออกคำสั่งอยู่ก็ยิ้มทันทีเมื่อเห็นลูกชาย เขาไม่ตอบสนองต่อการพบเห็นจักรพรรดิปีศาจ เนื่องจากเขาคุ้นเคยกับการเห็นปีศาจรอบๆวังหมางแล้ว แวงมังพยักหน้าด้วยรอยยิ้มและแนะนำให้เขารู้จักกับพ่อของเขา ท่านพ่อพวกเขาทั้งสามจะรับฟังคำสั่งของคุณในอนาคต หากมีบางอย่างที่คุณไม่สามารถจัดการได้ ก็ปล่อยให้พวกเขาทำไปฉันจะสบายใจมากขึ้นถ้าพวกเขาปกป้องคุณ ทั้งสามคนเป็นจักรพรรดิปีศาจด้วยความช่วยเหลือของพวกเขาคุณน่าจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ส่วนใหญ่ที่วันสิ้นโลกส่งมาถึงคุณได้ หลวงพ่อหวางมองดูจักรพรรดิปีศาจทั้งสามด้วยความประหลาดใจก่อนที่จะพยักหน้าในที่สุด ใช้ได้ คุณเป็นคนคิดมาก หวังหอมั่งถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากเห็นพ่อของเขายอมรับข้อเสนอของเขา จากนั้นเขาก็สั่งจักรพรรดิปีศาจทั้งสาม จดจำ หากมีอันตรายใดๆคุณต้องฟังคำสั่งของพ่อฉัน นอกจากนี้หากคุณพบกับผู้เชี่ยวชาญที่คุณไม่สามารถโต้แย้งได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณคือการรับรองความปลอดภัยของพ่อของฉันและครอบครัวของเขา ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขาคุณจะไม่รอด หลังจากได้ยินคำสั่งของหวังหอมั่งจักรพรรดิมังกรดำจักรพรรดิหินและจักรพรรดิดอกไม้ต่างทำอะไรไม่ถูก แต่พวกเขายังคงพูดด้วยความเคารพ ครับท่านอาจารย์ เมื่อเห็นสิ่งนี้หวังหมางก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ แล้วเขาก็พูดกับบิดาว่า พ่อครับเมื่อพ่อสามารถพักสักหน่อยเถอะ พวกเขาทั้งสามจะปฏิบัติตามคำสั่งของคุณนับจากนี้เป็นต้นไป คุณพ่อหวางมองดูลูกชายด้วยความโล่งใจ จากนั้นพูดอย่างช่วยไม่ได้ว่า พี่อยากพักผ่อนแต่จะต้องรอจนกว่าจะได้เตรียมการที่จำเป็นแล้ว เอาละไปทำงานของคุณซะ ท้ายที่สุดแล้วฉันก็แค่สร้างพลังธรรมดาธรรมดาขึ้นมาในโลกนี้เท่านั้น ในท้ายที่สุดในอนาคตเมื่อโลกพบกับวันสิ้นโลกมันก็ยังขึ้นอยู่กับคุณผู้เชี่ยวชาญที่จะตัดสินชะตากรรมของโลก ลูกชาย จำไว้ว่าคุณต้องระวัง ถ้าคุณตายทุกอย่างก็จะจบลง ถูกต้อง ถ้าเขาตายจริงๆด้วยความแข็งแกร่งของพ่อเขามันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนหลังจะยืนหยัดท่ามกลางวันสิ้นโลก นี่เป็นสาเหตุที่วังหอมั่งรังแกผู้อ่อนแอและกลัวผู้แข็งแกร่ง เขาระมัดระวังและกลัวความตาย เมื่อเขาตายหรือล้มลงเขาจะถูกฆ่าและจากนั้นครอบครัวของเขาก็คงพินาศ ดังนั้นเขาไม่สามารถตายหรือล้มลงได้อย่างแน่นอน แน่นอนเพื่อให้พ่อของเขามั่นใจแวงมังจึงยิ้มและปลอบโยนเขาทันที ไม่ต้องกังวลพ่อฉันจะไม่สู้รบที่ไม่มั่นใจในการชนะ อย่างไรก็ตามทันทีที่เขาพูดจบเสียงของระบบก็ดังขึ้นในใจของหวังหอมั่งอีกครั้ง ติง ตรวจพบสถานะปัจจุบันของ host host จะได้รับตัวเลือกภารกิจดังต่อไปนี้ ภารกิจหนึ่งเมินเฉยต่อเซี่ยงยูผู้ซึ่งกำลังจะกลายเป็นดินแดนอมตะ เวลาภารกิจจนกว่าจะเสร็จสิ้น รางวัลภารกิจ มูลค่าวิวัฒนาการ ห้าพัน ล้านหีบสมบัติทองคำไซ ภารกิจที่สอง หยุดเซียงอยู่ที่กำลังจะกลายเป็นดินแดนอมตะ เวลาภารกิจจนกว่าจะเสร็จสิ้น รางวัลภารกิจ มูลค่าวิวัฒนาการ ยี่สิบพันล้าน กล่องสมบัติเพชรไซ ภารกิจที่สาม สังหารเซียงอยู่ที่กำลังจะกลายเป็นดินแดนอมตะ เวลาภารกิจจนกว่าจะเสร็จสิ้น รางวัลภารกิจ มูลค่าวิวัฒนาการ สามสิบพันล้าน กล่องสมบัติเพชร เอ็กซ์ สอง วงเล็บเหลี่ยมปิด บทที่ สามร้อยแปดสิบหก ไม่มีความก้าวหน้าสำหรับคุณ ตอนที่หนึ่ง ไอ้บ้า เซี่ยงอยู่กำลังจะกลายมาเป็นดินแดนอมตะเหรอ หัวใจของหวังหมางจมลง พวกเขาเป็นศัตรูกันแล้วดังนั้นเขาจึงต้องหยุดเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามเขาควรเลือกภารกิจสองหรือภารกิจสามหรือไม่ ตอนนี้เขาสามารถฆ่าเซี่ยงยูได้หรือไม่ หวังหอมั่งรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ ดังนั้น ระบบฉันเลือกภารกิจที่สาม ติง ยินดีด้วย โฮสต์ได้เลือกตัวเลือกภารกิจสำเร็จแล้ว กรุณาทำภารกิจให้สำเร็จโดยเร็วที่สุดเพื่อรับรางวัล เขาต้องกำจัดต้นตอของปัญหาให้ได้ ในขณะนี้เมื่อได้ยินคำสัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ของลูกชาย คุณพ่อหวังก็ยิ้มและพยักหน้า เอาละลูกชายคุณควรไปทำอะไรของคุณเอง เมื่อวันสิ้นโลกใกล้เข้ามาคุณคงจะยุ่งมากกว่าตีหนึ่งเสียอีก วังหมางพยักหน้า หากมีอะไรสำคัญโปรดติดต่อฉันทันที หลังจากพูดอย่างนั้นหวังหอม่างก็แลกเปลี่ยนคำทักทายกับพ่อของเขาก่อนจะจากไป สิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้คือตามหาเซี่ยงยูโดยเร็วที่สุด มิฉะนั้นถ้าเซี่ยงยูประสบความสำเร็จในการพัฒนาของเขาและผ่านความยากลำบากจนกลายเป็นดินแดนอมตะ เขาคงจะตกอยู่ในช่วงเวลาที่เลวร้าย ในเนเธอร์เวิลด์เซี่ยงยูเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังที่สุด ดังนั้นโอกาสที่จะผ่านความทุกข์ยากของเขาจึงมีสูงมาก นอกจากนี้วันสิ้นโลกยังอยู่ห่างออกไปเพียงสองวัน และความหนาแน่นของพลังงานทางจิตวิญญาณในอากาศก็เข้มข้นกว่าเดิมมากกว่าร้อยเท่า ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือพืชในโลกนี้ ตราบใดที่พวกเขาทำงานหนักขึ้นอีกนิด พวกมันทั้งหมดก็สามารถกลายเป็นวิญญาณได้ นี่อาจเป็นหนึ่งในผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นจากวันสิ้นโลกเนื่องจากผู้เชี่ยวชาญหลายคนจะเกิดในยุคนี้ ครึ่งชั่วโมงต่อมาแวงมังมาถึงจังหวัดเซายุนซึ่งเป็นอาณาเขตของเซี่ยง ยู หลังจากเข้าสู่จังหวัดแล้วแวงมังก็ควบคุมรัศมีของเขาและแปลงร่างเป็นเหยี่ยวนกเขา เดินไปรอบๆจังหวัดพยายามค้นหารัศมีของเซี่ยงยู ด้วยความผิดหวังของแวงมังเขาค้นหาจังหวัดเป็นเวลานานแต่ไม่พบร่องรอยของเซี่ยงยู สิ่งนี้ทำให้วังหมางรู้สึกปวดหัว เพื่อนคนนี้หนีไปไหน เป็นไปได้ไหมที่เขาไปหาโทเค็นอื่น ในความเห็นของแวงมังการพัฒนาของเซี่ยงยูใกล้เข้ามาแล้วดังนั้นเขาจะมองหาโทเค็นที่ปลอดภัยอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามมีความเป็นไปได้พอๆกันว่าเขาวางแผนที่จะก้าวข้ามความทุกข์ยากอย่างเข้มแข็ง F ดอกจัน ซี เค ฉันไม่สามารถค้นหาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าต่อไปได้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเจ้าสารเลวตัวนี้ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งและก้าวข้ามความทุกข์ยากของเขา จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาแอบก้าวไปสู่ระดับอมตะของดินแดน หวังหอมั่งรู้สึกหงุดหงิดอย่างรวดเร็ว แต่ทันใดนั้นก็มีความเข้าใจอันลึกซึ้งเกิดขึ้นภายในจิตใจของเขา ทำให้ดวงตาของเขาสว่างขึ้นในทันที แม้ว่าเซียงหยูจะซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งเพื่อที่จะบุกทะลวง แต่เขาก็มีทางที่จะชะลอการทะลวงได้ การ์ดโชคร้าย เมื่อคิดเช่นนี้หวังหอมั่งก็พูดอย่างรวดเร็วว่า ระบบใช้การ์ดโชคร้ายกับเซียงหยู ติง ยินดีด้วย ใช้การ์ดโชคร้ายสำเร็จแล้ว หมายเหตุ หลังจากใช้งานเป้าหมายจะประสบโชคร้ายไปอีกครึ่งวันข้างหน้า ซึ่งอาจส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ หลังจากได้รับการยืนยันจากระบบแล้ว หวังหอม่างก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ตอนนี้เขาสามารถมองหาเซี่ยงยูได้อย่างสงบเขามีเวลาว่างอย่างน้อยครึ่งวัน หรืออาจมากกว่านั้นก็ได้ บางทีเซียงหยูอาจต้องทนทุกข์ทรมานจากการฟันเฟืองในขณะที่พยายามฝ่าฟันฝ่าฟันฝ่าไปได้ หวังหอม่างเริ่มค้นหาอีกครั้ง เมื่อคิดถึงสิ่งนี้วังหมางก็อารมณ์ดีเขาเริ่มค้นหาเซี่ยงยูอีกครั้ง ในความเห็นของเขาเพื่อนคนนี้ไม่ควรไปที่มุมใดมุมหนึ่งของโลกเพื่อก้าวข้ามความทุกข์ยาก ไม่ว่าเซี่ยงยูจะวิ่งไปไกลแค่ไหนเขาก็ควรจะยังคงอยู่ในดินแดนของเรดเอ็มพายเขาไม่สามารถซ่อนตัวอยู่ในทะเลหรือมหาสมุทรได้จริงๆใช่ไหม รอสักครู่ ทะเล ผู้ชายคนนี้อาจจะซ่อนตัวอยู่ในทะเลจริงๆ หวังหอม่างก็ตระหนักได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง ในจักรวรรดิแดงมีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นอมตะจากแดนมรณะ จากนั้นมีความเป็นไปได้มากที่เพื่อนคนนี้ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งในทะเลและมหาสมุทรที่ไร้ขอบเขตเพื่อก้าวข้ามความทุกข์ยากและทะลวงไปสู่อาณาจักรถัดไป ตอนนี้แวงมังมีความคิดว่าจะค้นหาที่ไหนอย่างไรก็ตามเขายังคงค้นหาบนบกก่อนที่จะออกสู่ทะเล เนื่องจากความแข็งแกร่งของเซี่ยงยูได้มาถึงจุดสูงสุดที่ต่ำกว่าระดับอมตะของดินแดนแล้ว นอกเหนือจากดินแดนอมตะก็ไม่มีใครสามารถคุกคามเขาได้ ด้วยความคิดนั้นแวงมังก็เริ่มค้นหาเรดเอ็มพายในเวลาเดียวกันสิ่งที่หวังหมางไม่รู้ก็คือ บนเกาะโดดเดี่ยวในทะเลเซียงอยู่ซึ่งกำลังปรับสถานะของเขาและเตรียมบุกทะลวง จู่ๆเขาก็หน้าซีด ครู่ต่อมาเขาก็ลืมตาขึ้นทันทีและใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว บ้าเอ๋ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆฉันก็รู้สึกไม่สบายใจนัก เมื่อก่อนทุกอย่างปกติดี อาการของเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามในตอนนี้ภาพของเขาล้มเหลวที่จะก้าวข้ามความทุกข์ยากและการตายได้ปรากฏขึ้นในใจของเขา ซึ่งทำให้เขาหยุดอยู่กับทางของเขา บทที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ไม่มีความก้าวหน้าสำหรับคุณ ตอนที่สอง เกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์กระทันหันนี้ เซียงอยู่เริ่มตื่นตระหนกเนื่องจากสัญญาณเหล่านี้คล้ายคลึงกับสิ่งที่เราจะได้สัมผัสเมื่อพบกับความเบี่ยงเบนในการฝึกฝน ในขณะที่เซียงยูรู้สึกสับสนฮันซินและแอลยูบูซึ่งคอยดูแลเซียงยูก็บินไป พวกเขามองไปที่เซียงยูด้วยความสับสนและถามว่าเซียงยูมีอะไรผิดปกติ คุณดูไม่ดีเกินไปเกิดอะไรขึ้น เมื่อได้ยินสิ่งนี้สีหน้าของเซียงยูก็ดูน่าเกลียด ตอนนี้ฉันกำลังปรับสภาพของเขาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการพัฒนาของฉัน แอลมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามทันใดนั้นจู่ๆก็มีบางอย่างผิดปกติและจินตนาการถึงฉากที่ฉันไม่สามารถก้าวข้ามความทุกข์ยากและกำลังจะตายได้ เมื่อมาถึงจุดนี้ใบหน้าของเซี่ยงยูซีดลงและร่างกายของเขาสั่นเทา เขาจะไม่ยอมให้ตัวเองล้มเหลวเขาทำงานหนักมานับพันปีเพื่อที่จะมาถึงจุดนี้ เขาไม่ยอมให้เกิดเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้น แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับโทเค็น แต่เขาก็ยังคงพยายามทะลวงไปสู่อาณาจักรต่อไป เขามั่นใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเขาจะกลายเป็นดินแดนอมตะได้แม้จะไม่มีโทเค็นก็ตาม ท้ายที่สุดแล้วรากฐานการฝึกฝนของเขานั้นลึกและมั่นคง อย่างไรก็ตามเมื่อเขาคิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปอย่างราบรื่น สัญญาณขององค์การเบี่ยงเบนในการฝึกฝนก็ปรากฏขึ้น สิ่งนี้ทำให้เซี่ยงยูซึ่งแต่เดิมเต็มไปด้วยความมั่นใจ เริ่มสงสัยในตัวเอง หนึ่งคนจะตายในความทุกข์ยากจริงหรือ เมื่อเห็นความมั่นใจที่สั่นคลอนของเซี่ยงยูใบหน้าของแอลยูบูและฮันซินก็มืดลง ทำไมคุณไม่ไปคุยกับเทพท้องถิ่นผู้เฒ่าล่ะ ตอนนี้เขามีเหรียญแห่งความมืดของราชาแห่งนรกแล้ว คุณสามารถถามเขาได้ว่าเขาเต็มใจที่จะแยกทางกับโทเค็นเทพในท้องถิ่นที่เขาไม่ต้องการอีกต่อไปหรือไม่ นอกจากนี้เราได้ทรยศต่อเนเธอร์เวิลด์และเข้าร่วมกับเขาแล้วเป็นไปได้ว่าเขาไม่เต็มใจที่จะมอบบทอมตะให้เราด้วยซ้ำ หลังจากได้ยินคำพูดของแอลยูบูและฮันซินแล้วเซี่ยงยูก็โบกมือแล้วพูดด้วยใบหน้าเศร้าหมอง ถ้าเขาเต็มใจที่จะให้ฉันเขาคงทำไปนานแล้ว ลืมบทอมตะไปได้เลยฉันจะไม่ไว้ใจให้เขาปกป้องฉันด้วยซ้ำ ไอ้เวนนี่ เราไม่ควรช่วยเขาในตอนนั้นและเราไม่ควรเข้าร่วมกับเขาด้วย เมื่อได้ยินสิ่งนี้แอลยูบูและฮันซินก็มองหน้ากัน ตอนนี้เราควรทำอย่างไร คุณมั่นใจแค่ไหนว่าจะทำสำเร็จ หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเซี่ยงยูพูดด้วยใบหน้าที่มืดมน ห้าสิบถึงห้าสิบ ถ้าไม่ใช่เพราะการเบี่ยงเบนการฝึกฝนอย่างกระทันหัน ฉันคงมั่นใจได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งกว่านั้นหนึ่งมีลางสังหรณ์ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่ฉันจะฝ่าฟันผ่านหนึ่งต้องปรับสภาพของฉันให้คงที่ แอลยูบูและฮันซินทำได้เพียงพยักหน้าอย่างช่วยไม่ได้ พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น พวกเขาได้สร้างความขุ่นเคืองให้กับเทพอนิจจังดำและขาวซึ่งเชื่อมโยงกับเจ้าแห่งนรกทั้งสิบแปด ดังนั้นพวกเขาจึงติดอยู่ระหว่างหินกับที่แข็ง แม้ว่าหลังจากเข้าร่วมกับเทพท้องถิ่นแล้ว ก็ไม่มีประโยชน์ใดๆที่จะได้รับ ซิ่งยูตัดสินใจที่จะไม่ทำอะไรบุ่มบามอในวันนี้ อย่างไรก็ตามขณะที่เขาหลับตาอีกครั้งของเหลวก็กระเซ็นลงมาจากท้องฟ้าและตกลงบนใบหน้าของเขา ซิ่งยูลืมตาขึ้นด้วยความโกรธอีกครั้งและเอื้อมมือไปสัมผัสใบหน้าของเขาโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อเห็นนกอึบนมือเขาก็ตกตะลึง เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าอันมืดมิดสีแดงเลือดและพึมพำกับตัวเอง สวรรค์ คุณอยากให้ฉันตายเหมือนกันเหรอ ไม่ฉันจะไม่มีวันตาย เมื่อมาถึงจุดนี้ใบหน้าของเซี่ยงยูบิดเบี้ยว จากนั้นเขาก็หลับตาอีกครั้งและเริ่มปรับสถานะของเขา ที่อื่นแวงมังได้ค้นหาทั่วทั้งเรดเอ็มพายแล้วแต่ก็ไม่มีประโยชน์ ดูเหมือนนะว่าชายคนนี้กำลังประสบกับความยากลำบากในทะเลจริงๆ เมื่อคิดเช่นนี้หวังหอม่างก็มีรูปร่างที่ใหญ่โตกางปีกทั้งแปดออกและทะยานไปในทิศทางของทะเล ดวงจันทร์ยังคงเป็นสีแดงแต่ฝนเลือดได้หยุดชั่วคราวดังที่กล่าวไว้ในขณะที่แวงมังกำลังค้นหาเซี่ยงยูเขาเห็นว่าหลายคนเริ่มไออย่างรุนแรง ราวกับว่าทุกคนเป็นหวัดเขารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ทำอะไรไม่ได้โลกทั้งโลกอาจตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน หวังหอม่างอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ไม่นานก็ถึงทะเลอย่างไรก็ตามน่าหงุดหงิดที่เขาค้นหาตั้งแต่กลางคืนจนถึงรุ่งเช้า โดยสำรวจบริเวณทะเลนับไม่ถ้วนแต่ก็ยังไม่พบร่องรอยของเซี่ยงยูเลย ไอ้สามคนนี้ซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ในขณะนี้ภายใต้ดวงอาทิตย์ที่แผดเผาหวังหอมั่งเริ่มโกรธเคืองมากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้อากาศค่อนข้างดี นี่เป็นครั้งแรกที่หวังหอมั่งได้เห็นดวงอาทิตย์ปรากฏตามปกติหลังจากผ่านไปครึ่งปี อย่างไรก็ตามวังหมางไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะชื่นชมกับสภาพอากาศที่ดี ขณะที่หวังหอมั่งรู้สึกหดหู่เขาก็มองเห็นเมฆดำขนาดใหญ่รวมตัวกันในระยะไกล บิงโก นี่คือความทุกข์ยากสายฟ้า นี่อาจเป็นไปได้ว่าซิ่งยูผู้เคราะห์ร้ายกำลังพยายามเผชิญกับความทุกข์ยากของเขา ดังนั้นเขาจึงเปิดใช้งาน World Walk ทันทีและรีบวิ่งไปยังเมฆมืดในระยะไกล ไม่กี่นาทีต่อมาหวังหอม่างก็มาถึงบริเวณรอบนอกของภูมิภาคที่ปกคลุมไปด้วยเมฆดำ และมองเห็นเกาะแห่งหนึ่งที่อยู่ตรงกลางของทะเลส่วนนี้ เมฆดำมืดมิดอยู่ตรงกลางรอบๆสถานที่แห่งนี้อย่างชัดเจนเนื่องจากท้องฟ้าเหนือเกาะนี้โดยพื้นฐานแล้วเป็นสีดำสนิท ในทำนองเดียวกันในที่สุดแวงมังก็ตรวจพบรัศมีของกลุ่มสามคนของเซี่ยงยู ในบริเวณใกล้เคียง หลังจากที่หวังหอม่างแอบย่องขึ้นไปบนเกาะ เขาเห็นเซียงหยูนั่งขัดสมาธิเช่นเดียวกับฮานซินและหลู่ปู้ที่คอยปกป้องเซียงหยู ขณะที่หวังหอม่างกำลังจะเคลื่อนไหว เสียงฟ้าร้องก็ดังขึ้นในท้องฟ้า ความทุกข์ยากสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวที่ควบแน่นบนท้องฟ้าได้ลงมาแล้ว ใบหน้าของหวังหอม่างมืดลงเมื่อมองเห็น มันสายเกินไปแล้วสำหรับเขาที่จะหยุดเซี่ยงยูจากการเริ่มต้นกระบวนการ โชคดีที่ผู้ชายคนนี้เพิ่งเริ่มต้น เมื่อคิดเช่นนี้หวังหอม่างก็แอบถอนหายใจด้วยความโล่งอก อย่างน้อยเขาก็ไม่สาย จากนั้นแวงมังก็เยาะเย้ยตัวเองและพึมพำอยู่ในใจ ระบบใช้ Unlucky Card กับเซี่ยงยูอีกครั้ง บทที่ สามร้อยแปดสิบแปด ไม่มีความก้าวหน้าสำหรับคุณ ตอนที่สาม ติง ยินดีด้วย ใช้การ์ดโชคร้ายสำเร็จแล้ว หวังหอม่างถอนหายใจด้วยความโล่งอก หวังหอม่างเดาว่าเซียงหยูคนนี้อาจจะไม่ทำอะไรเลยหลังจากที่เขาใช้การ์ดโชคร้ายใบแรก ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงไม่มีอะไรใหญ่โตเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปแล้ว เซียงหยูได้เริ่มกระบวนการพัฒนาแล้ว และไม่สามารถหยุดมันได้ ครั้งนี้ไม่มีทางที่เพื่อนคนนี้จะสบายดี เมื่อคิดเช่นนี้หวังหมางก็เริ่มสังเกตสถานการณ์ เขาไม่สามารถทำอะไรได้ในตอนนี้ เนื่องจากความทุกข์ทรมานจากสายฟ้าได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สายฟ้าแห่งความทุกข์ยากมีไว้สำหรับใครบางคนที่ทะลุทะลวงไปสู่ดินแดนระดับอมตะนั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถจัดการได้ในระดับปัจจุบันของเขา ในเวลาเดียวกันเซี่ยงยูผู้ซึ่งก้าวข้ามความทุกข์ยากของเขา ทันใดนั้นก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง และใบหน้าที่มั่นใจแต่เดิมของเขาก็เผยให้เห็นความกลัวทันที ความรู้สึกแปลกๆจากเมื่อวานก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ทันทีที่ความรู้สึกนี้ปรากฏขึ้น ความรู้สึกไม่สบายใจก็ปกคลุมเขา และเขากลัวว่ามันจะส่งผลต่อความทุกข์ยากของเขา หากเขาล้มเหลวในการก้าวข้ามความทุกข์ยาก เขาก็ไม่กล้าจินตนาการถึงผลที่ตามมา อย่างไรก็ตามตอนนี้ไม่มีทางกลับไปอีกแล้วสายฟ้าแห่งความทุกข์ยากได้เริ่มลงมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวกระทบเขาเซี่ยงยูก็ยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นนี่เป็นเพราะสายฟ้าแห่งความทุกข์ยากนั้นรุนแรงเกินไป เมื่อมันกระทบร่างกายของเขาดูเหมือนว่าร่างกายของเขาจะถูกระเบิดเป็นชิ้นๆความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทำให้ร่างกายของเขาเสียหาย แน่นอนว่าเซี่ยงยูไม่ใช่คนธรรมดาแม้ว่าสายฟ้าแห่งความทุกข์ยากจะน่ากลัวยิ่งขึ้น แต่เขาก็ยังคงกัดฟันและอดทนต่อมัน นี่เป็นเพราะว่าถ้าเขาล้มเหลวในการก้าวข้ามความทุกข์ยาก มีโอกาสมากที่เขาจะตาย ดังนั้นเขาจะไม่ยอมให้ตัวเองล้มเหลวเด็ดขาด อย่างไรก็ตามในขณะนี้ภาพที่น่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นในใจของเซี่ยงยูอีกครั้ง ภาพที่เขากำลังจะตายระหว่างความทุกข์ยากปรากฏขึ้นอีกครั้ง เงาที่ค้างอยู่นี้เหมือนกับหนังที่ฉายซ้ำอยู่ในใจของเขา ในเวลาเดียวกันดูเหมือนจะมีเสียงชั่วร้ายทุกชนิดกระซิบในหูของเขา ยอมรับชะตากรรมของคุณอย่างเชื่อฟัง เป็นไปไม่ได้ที่เจ้าจะทะลวงไปสู่ระดับอมตะของดินแดนได้ คุณถูกกำหนดให้ต้องตายที่นี่อย่าดิ้นรนอย่างเปล่าประโยชน์ รีบไปตายซะ เหตุใดจึงต้องต่อสู้อย่างหนักกับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณจะตาย คุณจะต้องตายแน่นอน คุณได้เห็นตอนจบของคุณแล้ว เสียงฝันร้ายเหล่านี้พร้อมกับฉากที่เขากำลังจะตายเล่นซ้ำอย่างต่อเนื่อง ทรมานจิตใจของเขา การแสดงออกของเซี่ยงยูเหมือนกับคนบ้าดวงตาของเขาแดงก่ำขณะที่เขาทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าและคำรามด้วยความโกรธ หนึ่งจะไม่ตาย หนึ่งเซียงยูจะไม่มีวันตาย เซี่ยงยูคำรามด้วยความโกรธผมของเขายุ่งเหยิงและภายใต้ความทุกข์ทรมานจากสายฟ้าแลบ เขาดูบ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิม อย่างไรก็ตามเจตนาฆ่าในดวงตาของเขาชัดเจนเป็นพิเศษ เขาตะโกนด้วยความโกรธ เงาทลายเมืองมังกรสวรรค์ ทันทีที่เขาพูดจบเงาก็โผล่ออกมาจากร่างของเขาซึ่งเขาจับไว้แน่น จากนั้นราวกับว่าเขาเป็นบ้าไปแล้วเซี่ยงยูก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับเงาทำลายเมืองมังกรสวรรค์ ขณะที่สายฟ้าฟาดใส่เขาเซี่ยงยูยังคงแทงเมฆสีดำบนท้องฟ้าเหมือนคนบ้า ราวกับว่าเซี่ยงยูกำลังแข่งขันกับสวรรค์ หวังหอมั่งตกตะลึงกับฉากนี้โดยสิ้นเชิง ไอ้บ้า นี่มันบ้าไปแล้ว ผู้ชายคนนี้กำลังต่อสู้กับความทุกข์ทรมานจากสายฟ้าจริงๆ อย่างไรก็ตามนี่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรอดพ้นชะตากรรมขององค์การถูกฟ้าผ่าได้ นอกจากนี้ พลังงานสายฟ้าก็รวมตัวกันภายในเมฆดำมากขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าพวกมันถูกยั่วยุโดยเซี่ยงยู ต้องขอบคุณการ์ดโชคร้ายค่าโชคของเซี่ยงยูจึงลดลงชั่วคราวเป็นโอ สวรรค์สัมผัสได้ถึงสิ่งนี้โดยธรรมชาติ คล้ายกับในตอนนั้นเมื่อแวงมังสังหารลิวซิ่วสวรรค์ดูเหมือนจะมีสติและแก้แค้นด้วยการแก้แค้น ตอนนี้เซี่ยงยูอยู่ในสภาพเช่นนี้ ในเวลาเดียวกันแอลยูบูและฮันซินซึ่งคอยปกป้องเซี่ยงยูในช่วงความทุกข์ยากของเขาอดไม่ได้ที่จะดูเป็นกังวลเมื่อเห็นเซี่ยงยูที่บ้าคลั่ง พวกเขาเป็นกองทหารดังนั้นหากเซี่ยงยูล้มเหลวในการก้าวข้ามความทุกข์ยาก มันจะเป็นความเสียหายอย่างหนักสำหรับพวกเขา สิ่งที่ไม่น่าเชื่อยิ่งกว่านั้นก็คือเซี่ยงยูดูเหมือนจะตกอยู่ในสภาวะเบี่ยงเบนการฝึกฝน สิ่งนี้ไม่ควรเกิดขึ้นเนื่องจากรากฐานการฝึกฝนของเซี่ยงยูนั้นแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มทั้งสามคน ในความเป็นจริงอาจกล่าวได้ว่าภายใน Netherworld รากฐานการฝึกฝนของเซี่ยงยูนั้นแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาผู้เชี่ยวชาญระดับอมตะครึ่งก้าวเช่นกัน ดังนั้นการเห็นเขาในสภาพที่โศกเศร้านี้ทำให้พวกเขาหวาดกลัว หากแม้แต่เซี่ยงยูไม่สามารถก้าวข้ามความทุกข์ยากได้ พวกเขาก็ไม่มีความหวังที่จะทำเช่นนั้นเช่นกัน แน่นอนว่าพวกเขาไม่รู้ว่าภายใต้สถานการณ์ปกติ ความทุกข์ทรมานจากสายฟ้าจะไม่รุนแรงขนาดนี้อย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้เกิดจากสาเหตุสองเท่าของการโชคร้าย เช่นเดียวกับเซี่ยงยูที่ทำให้สวรรค์โกรธด้วยการกระทำของเขา เมื่อแวงมังเห็นพฤติกรรมการสาปแช่งที่โง่เขลาของเซี่ยงยูเขาก็มองด้วยความยินดีภายใน เซี่ยงยูยั่วยวนสวรรค์ได้สำเร็จ เซียงยูโอเซียงยู ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าการทำให้ฉันขุ่นเคืองนั้นอันตรายแค่ไหนใช่ไหม ผลลัพธ์เดียวของผู้ที่ต่อต้านฉันคือความตาย บทที่ สามร้อยแปดสิบเก้า ไม่มีความก้าวหน้าสำหรับคุณ ตอนที่สี่ แวงมังแทบจะทนไม่ไหวที่จะมองดูความทุกข์ยากสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัว เพราะมันทำให้เขานึกถึงประสบการณ์ของเขากับลิวซิ่ว ในขณะนี้ในใจกลางเกาะที่เซี่ยงยูอยู่โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นทะเลสายฟ้า สายฟ้าฟาดใส่เซี่ยงยูเหมือนแส้ ฉากนี้น่าสังเวชมากกว่าตอนที่เขาฆ่าหลิวซิ่วมาก ท้ายที่สุดแล้วนี่คือความทุกข์ยากสำหรับผู้ที่ทะลวงไปสู่ระดับอมตะของดินแดน พลังนั้นไม่มีใครเทียบได้ตามธรรมชาติ ในขณะนี้วังหอม่างก็ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวน เซียงหยูตกลงมาจากท้องฟ้าและร่อนลงบนเกาะ อย่างไรก็ตามความทุกข์ยากสายฟ้าก็ยังไม่จบ ความทุกข์ยากจากสายฟ้านี้เกิดขึ้นตลอดเช้าก่อนที่มันจะสลายไปโดยสิ้นเชิง เมื่อเห็นว่าความทุกข์ทรมานจากสายฟ้าหายไปแล้วแวงมังก็รู้สึกสับสนเล็กน้อย เซียงหยูถูกฟ้าผ่าจนตายหรือว่าเขาทำสำเร็จ หากหวังหอม่างเป็นคนหนึ่งที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากสายฟ้า เขามีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีชีวิตรอด อย่างไรก็ตามมันยากที่จะพูดได้อย่างแน่นอนเมื่อพูดถึงสถานการณ์ของเซี่ยงยูประการแรกเขาบ้าดีเดือดและจากนั้นความทุกข์ทรมานจากสายฟ้าก็รุนแรงขึ้น ผู้เชี่ยวชาญระดับอมตะบนบกครึ่งก้าวธรรมดาอาจตายไปแล้ว แต่เซี่ยงยูเป็นผู้เชี่ยวชาญ Netherworld ที่แข็งแกร่งที่สุดที่ต่ำกว่าระดับอมตะของดินแดน ในขณะที่หวังหมางพยายามคิดออกหลูปู้แอและหานซินก็รีบวิ่งไปยังจุดที่เซียงหยูล้มลง เมื่อเห็นสิ่งนี้แวงมังก็เตรียมการอย่างเงียบๆโดยสมมุติว่าเซี่ยงยูยังไม่ตายหากเซี่ยงยูมีชีวิตอยู่จริงๆแวงมังก็จะเคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติ ครู่ต่อมาแวงมังก็ได้ยินเสียงหัวเราะอันดุร้ายและอ่อนแอจากระยะไกล อ่าฮะ เมื่อเผชิญกับความแข็งแกร่งที่แท้จริง ฝันร้ายหรือภาพลวงตาใดๆก็ไม่ควรค่าแก่การกล่าวถึง หวังหอมั่งตกใจเมื่อได้ยินเสียงนั้น ไอ้บ้า เซียงหยูประสบความสำเร็จจริงๆ แม้จะมีการโชคร้ายแต่เขาก็สามารถก้าวข้ามความทุกข์ยากได้สำเร็จ ไอ้เวร สุนัขตัวนี้เซียงหอยูมีพลังมากจริงๆ ด้วยความช่วยเหลือของแอลยูบูและฮันซินเซียงยูที่ไม่เกรียมก็เดินออกจากหลุม พวกเขาช่วยเขาให้ลุกขึ้นนั่งและยืนเฝ้าอยู่ข้างๆเขาจากนั้นเขาก็นั่งไขว่ห้างและเริ่มพักฟื้น คุณต้องการที่จะฟื้นตัว หนึ่งจะให้โอกาสคุณไหม แวงมังเยาะเย้ยในขณะที่เขากลายเป็นแมลงตัวเล็กๆและบินไปหาเซี่ยงยู เมื่อเขาอยู่ห่างจากเซี่ยงยูและอีกสองคนไม่ถึงห้าร้อยเมตรแวงมังก็ดีใจมากที่พบว่าพวกเขายังคงตรวจไม่พบเขา เมื่อหวังหอมั่งเข้ามาใกล้ เซียงหยูจะต้องตายแน่นอน เขาได้ตรวจสอบสภาพของเซียงหยูแล้ว อย่างหลังอ่อนแอลงมากจนแม้แต่ออร่าของเขาก็เกือบจะสลายไป สภาพของเขาไม่ได้ดีไปกว่าจักรพรรดินีจิ้งจอกที่เขาเคยพบในตอนนั้นมากนัก เมื่อยังเหลืออีก สองร้อย เมตร หวังหอมั่งก็รีบกลับคืนสู่รูปแบบเดิมของเขาและปล่อยเลเซอร์ทำลายล้างออกมา ไม่ดี หลบเร็ว แอลยูบูและฮันซินที่ตอบสนองอย่างรวดเร็วต่างตกตะลึง พวกเขาไม่เคยคาดหวังว่าแวงมังจะซุ่มโจมตีพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงหลบโดยไม่รู้ตัว ซึ่งทำให้เซี่ยงยูตกอยู่ในอันตรายทันที เมื่อเซี่ยงยูเห็นเลเซอร์ทำลายล้างกำลังมุ่งหน้าไป เขาก็คำรามด้วยความหวาดกลัว ไม่ฉันตายไม่ได้ ช่วยฉัน น่าเสียดายที่เมื่อฮันซินและแอลยูบูโต้ตอบมันก็สายเกินไปแล้ว บูม สถานที่ที่เซี่ยงยูนั่งอยู่กลายเป็นซากปรักหักพัง และไม่พบเขาเลย ความสุขของเขาจากการก้าวข้ามความทุกข์ยากถูกแทนที่ด้วยความสิ้นหวังและความกลัว บางทีเซี่ยงยูไม่เคยฝันว่าเขาจะถูกแวงมังฆ่าหลังจากผ่านความทุกข์ทรมานจากสายฟ้าได้สำเร็จ เนื่องจากตอนนี้เซี่ยงยูกลายเป็นดินแดนอมตะโดยสุจริตหากเขาฟื้นตัวเขาจะสามารถปัดเป่าพลังศักดิ์สิทธิ์ของแวงมังได้อย่างง่ายดาย น่าเสียดายที่โชคชะตาไม่ใจดีนัก อาจกล่าวได้ว่าเซี่ยงยูเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าที่สุด ในเวลาเดียวกันแวงมังรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นว่าเซี่ยงยูเหลือเพียงขี้เถ้า เขาไม่คาดคิดว่าเขาจะสามารถฆ่าเซี่ยงยูได้อย่างง่ายดาย ไอ้บ้า เขาเพิ่งฆ่าดินแดนอมตะหรือเปล่า พูดตามตรงแม้แต่แวงมังก็รู้สึกว่ามันเหนือจริงมากแต่ไม่นานก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมา อ่าฮะ แค่นี้ แค่นั้นแหละ ในเวลาเดียวกันเสียงของระบบก็ดังขึ้น ติง ยินดีด้วย ภารกิจเสร็จสิ้น ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการถึง สามสิบพันล้าน ติง ยินดีด้วย ได้รับหีบสมบัติเพชร เอ็กซ์ สอง ไอ ติง เป็นไปตามข้อกำหนดด้านวิวัฒนาการ เริ่มวิวัฒนาการ